นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลอังกฤษที่ได้เห็นอีกหนึ่งตำนานดังหวนคืนสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งเมื่อสตีเว่น เจอราร์ดได้ตอบรับข้อเสนอเข้ามารับคุมงานเป็นกุนซือคนใหม่เรียบร้อยแต่สำหรับเหล่าสาวกกลาสโกเรนเจอร์ความรู้สึกของพวกเขานะครับกลับกลายเป็นในทิศทางตรงกันข้ามว่ากันว่ามันหนักหนาสาหัสจนถึงขั้นสาปแช่งขอให้ชีวิตพบเจอแต่ความตกต่ำเรียกได้ว่าตอนนี้เจอราร์ดกลายเป็นจอมวายร้ายไปแล้วสำหรับตอนนี้ถ้าจะถามว่าทำไมแฟนบอลของเรนเจอร์ถึงได้รู้สึกแบบนั้นไปติดตามวันนี้ได้เลยกับขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าครับสตีเว่น เจอราร์ดผ่านการคุมทีมลิเวอร์พูลชุด U18 และได้ประสบการณ์การคุมทีมแบบจริงๆจังๆก็ตอนย้ายมาไอบร็อกสเตเดียมมาปี 2018 ในฐานะกุนซือใหญ่ของกลาสโกเรนเจอร์และก็เริ่มต้นได้อย่างค่อนข้างดีเพราะปีแรกจบในการเป็นรองแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกแต่ก็ยังอยู่ใต้ร่มเงาของกลาสโกเซลติกที่ยังครองมหาอำนาจเป็นเบอร์หนึ่งของสกอตแลนด์ปี 2019 ปีที่ 2 ของสตีวีจีนะครับเขามีส่วนสำคัญที่ช่วยยกระดับเรนเจอร์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเรื่องของความสำเร็จก็จัดว่ามีความหวังโดยในถ้วยสกอตติช FA คัพนะครับไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศสกอตติชลีกคัพจากรอบรองในปีก่อนก็ตีตั๋วไปถึงรอบชิงขณะที่เวทียูฟายูโรปาลีกจากที่จอดไปในรอบแบ่งกลุ่มพอมาปีนั้นเรนเจอร์ก็ไปได้ถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลยทีเดียวแม้ว่าการลุ้นแชมป์ลีกจะยังอยู่ห่างไกลจากคู่อริตลอดกาลอย่างเซลติกด้วยช่องว่างระหว่างคะแนนที่แตะหลัก 10 กว่าแต้มแต่มันก็มีสัญญาณดีๆให้เห็นนั่นคือการพาเรนเจอร์บุกไปทุบเซลติกได้2-1 พร้อมกับสร้างสถิติเป็นชัยชนะนัดแรกในศึกโอลด์เฟิร์มดาร์บี้ที่โม่แข่งกันที่เซลติกพาร์คในรอบ 9 ปีแน่นอนว่าเป้าหมายเดียวที่เรนเจอร์และแฟนบอลกระสันอยากทำมากที่สุดนั่นคือการโค่นบัลลังก์และแย่งชิงความเป็น number one มาจากเซลติกให้จงได้และมันก็เกิดขึ้นจริงในปี 2020 เพราะว่าในการเจอกับคู่อริตลอด 4 นัดสตีเว่น เจอราร์ดพาเรนเจอร์เก็บชัยได้ 3 นัดเสมอเพียง 1 และไม่แพ้เลยแม้แต่นัดเดียวบวกกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมคงเส้นคงวามากมันทำให้เรนเจอร์นะครับได้โอกาสเถลิงบัลลังก์แชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกสมัยแรกในรอบ 10 ปีเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 55 บนหน้าประวัติศาสตร์สโมสรและที่พีคที่สุดนั่นคือนี่คือการคว้าแชมป์ในชนิดที่ไม่แพ้ใครเลยตลอดทั้งปีการประกาศศักดาพาเรนเจอร์สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นสโมสรเบอร์หนึ่งของสกอตแลนด์นะครับทำให้เจอราร์ดได้รับคำชื่นชมจากผู้คนในวงการถึงเรื่องฝีไม้ลายมือแน่นอนว่าสำหรับเหล่าสาวกก็เคารพรักและเชิดชูผู้ชายคนนี้แบบสุดหัวใจการต่อสัญญาใหม่ออกถึงปี 2024 นะครับเป็นเครื่องยืนยันการันตีว่าเจอราร์ดจะอยู่สร้างความสุขโอบล้อมไอบร็อกสเตเดียมไปจนครบสัญญาไม่ว่าข่าวกับทีมไหนๆก็ไม่ได้ทำให้แฟนๆรู้สึกหวั่นใจสักนิดนะครับเพราะทุกคนรู้ว่าความฝันสูงสุดของผู้ชายคนนี้คือการได้กลับไปยังทีมรักลิเวอร์พูลอีกครั้งในฐานะผู้จัดการทีมและก็ถูกคาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะได้กลับไปรับช่วงต่อจากเจอเกนคล็อปที่จะหมดสัญญาในปี 2024 เช่นกันปี 2021 สตีเว่น เจอราร์ดก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีแรงดีไม่มีตกเขาพาทีมกำชัยมาได้ในนัดแรกของศึกโอลด์เฟิร์มดาร์บี้ที่เชือดเชลติกไป1-0 พร้อมกับครองจ่าฝูงบนตารางคะแนนสกอตติชพรีเมียร์ลีกส่วนในเกมบอลถ้วยตอนนี้นะครับลีกเข้าไปถึงรอบตัดเชือกในเวทียูโรปาลีกก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ดีสำหรับการตีตั๋วไปเล่นรอบน็อกเอาท์สตีเว่น เจอราร์ดตกเป็นข่าวพัวพันกับนิวคาสเซิลหลังจะได้เจ้าของทีมใหม่ซึ่งกำลังตามหาตัวแทนของสตีฟ บรูซแต่ก็ดูเงียบๆไป ทางแฟนบอลเองก็รู้สึกเฉยๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทว่าพอแอสตันวิลล่าได้สั่งปลดดีนสมิธเส้นผลงานอันห่วยแตกหลังพาทีมแพ้รวด 5 เกมติดสื่อต่างประเทศก็เริ่มโหมหนักเรื่องเจอราร์ดมันมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อแว่วๆมาว่าเจอราร์ดก็สนใจในงานนี้ และได้เดินทางมาเจรจาที่ลอนดอนด้วยตัวเองเพื่อเจรจาเรื่องเงื่อนไขและสัญญา ตอนนั้นแหละครับที่แฟนๆเรนเจอร์เริ่มร้อนใจอยู่ไม่สุขและท้ายที่สุด มันก็เกิดขึ้นจริงเมื่อสตีเว่นเจอราร์ดนะครับได้ตอบตกลงเข้ามารับงานอาสาเค้นฟอร์มเก่งให้แก่ทัพสิงห์พังงาดการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรแอสตันวิลล่าได้ทำให้ความรู้สึกของแฟนบอลเรนเจอร์เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังตีนจากรักกลายเป็นเกลียดเข้ากระดูกดำในทันทีทันใดเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่แฟนบอลไม่เคยคาดคิดมาก่อนและตอนนี้ก็กำลังทำผลงานได้อย่างดีซึ่งเป็นตัวจุดประกายความหวังว่าปีนี้ยังไงก็เอื้อมถึงแน่นอนสำหรับแชมป์ลีกสมัยที่ 2 ติดต่อกันการที่เจอราร์ดมาทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้กลางคันแบบนี้เป็นสิ่งที่แฟนบอลเรนเจอร์เกินใจจะรับไหวยิ่งเขาได้รับความรักมากเท่าไหร่ตอนนี้จะได้รับความเกลียดชังกลับไปมากขึ้นเท่านั้นการโดนทิ้งไปกลางทางแบบนี้ว่าเจ็บแล้วแต่สิ่งทำให้แฟนเรนเจอร์รู้สึกเจ็บช้ำไปมากกว่านั้นก็คือการตั้งข้อสงสัยในเรื่องของศักยภาพของเรนเจอร์ว่าสโมสรของเขามันด้อยกว่าแอสตันวิลล่าตรงไหนเพราะว่านี่คือทีมที่การันตีเรื่องล่าความสำเร็จซึ่งสามารถช่วยเสริมโปรไฟล์เขาดูดีขึ้นกว่านี้ได้แต่ทำไมเจอราร์ดกลับตัดสินใจเลือกไปทำงานกับทีมที่ระสับหนักต้องดิ้นรนหนีตกชั้นแบบนี้สำหรับเจอราร์ดอาจจะมองว่านี่เป็นก้าวครั้งสำคัญและเป็นการชิมลางเก็บเกี่ยวประสบการณ์บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนถึงวันที่ได้เป็นนายใหญ่ที่แอนฟิลด์จริงๆแต่แฟนๆเรนเจอร์ก็คงไม่ต้องมารู้สึกแค้นเคืองโกรธแบบนี้ถ้าเจอราร์ดเลือกที่จะสู้และเคียงข้างไปจนจบซีซั่นไม่ว่าผลออกมาเป็นแบบไหนจะผิดหวังหรือชอกช้ำอย่างไรก็เชื่อได้เลยว่าเจอราร์ดจะได้รับการอำลาอย่างสมเกียรติและถูกจดจำในฐานะผู้ขีดเขียนประวัติศาสตร์ยอดเยี่ยมคนหนึ่งของสโมสรแต่ก็นี่แหละครับฟุตบอลเมื่อแฟนบอลเรนเจอร์ต่างตราหน้าว่าเจอราร์ดเป็นไอ้งูพิษไอ้คนเห็นแก่ตัวเป็นไอ้จอมหักหลังขอสาปแช่งให้แม่งตกชั้นไม่มีทางที่เจอราร์ดจะกลับมาเป็นที่รักของพวกเขาได้อีกต่อไปแล้วถ้าเจอราร์ดประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้มันก็ดีไปมันจะคงมีคำชมกลับมาอยู่บ้างแต่ถ้าล้มเหลวหรือพลาดพลั้งเมื่อไหร่ตอนนั้นแหละครับมันจะมีแต่เสียงหัวเราะเยาะเย้ยคำด่าอีกมากมายหลายเท่าจากแฟนๆเรนเจอร์และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแล้วเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ